ย้อนไปเมื่อหลายปีก่อน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นโดยมีกลุ่มวัยรุ่นขับรถซิ่ง ชอบมาประลองความเร็วกันในซอยนี้ ซึ่งเป็นซอยที่เปลี่ยว และถูกปกคลุมไปด้วยต้นไม้นานาชนิด จนกระทั่งคืนวันหนึ่ง ก็ได้มีกลุ่มวัยรุ่นมาประลองความเร็วกันในซอยนี้ ในระหว่างที่กำลังขับรถซิ่งกันอยู่นั้น ก็ไม่ได้มีใครสนใจว่าจะมีใครมาเดินอยู่บนถนน เพราะในเวลาค่ำมืดที่ซอยแห่งนี้ จะไม่ค่อยมีใครสัญจรผ่านไปมา เพราะเป็นซอยเปี่ยวมาก และยังอยู่ติดกับเขตป่าช้า ที่มีการฝังศพผีตายโหงเป็นจำนวนมาก และในขณะนั้นจู่ๆ ก็มียายคนหนึ่งแกกำลังเดินอยู่ริมถนน และนั่นก็เป็นความโชคร้ายของแก ที่แกถูกรถมอเตอร์ไซค์ของกลุ่มวัยรุ่น ชนเข้าที่ร่างอย่างจัง ร่างของยายขาดเป็นสองท่อน จึงทำให้ยายกลายเป็นผีตายโหงอยู่ที่บริเวณนั้น และก็เชื่อกันว่า วิญญาณของยายอาฆาตพวกวัยรุ่นกลุ่มนั้น และในเช้าวันต่อมา บอยก็ได้ออกจากบ้านตั้งแต่เช้าด้วยท่าทางที่แปลกๆ เหมือนคนกำลังตื่นตระหนกตกใจอะไรบางอย่าง และเขาก็ไปที่บ้านของเอ็ม เอ็ม เมื่อคืนนายนอนหลับหรือเปล่าวะ เรานอนไม่ค่อยหลับเลย นี่บอย นายคงจะตกใจกับเรื่องเมื่อคืนสินะ ใช่ใช่ เราตกใจมาก นอนไม่หลับเลยล่ะ แล้วนายไม่เป็นอะไรเลยหรอวะเอ็ม จะเป็นอะไรล่ะบอย เราก็นอนหลับปกติดีนี่ แล้วนายไม่กลัววิญญาณของยายแก่จะมาเอาคืนบ้างเหรอ นายจะกลัวไปทำไม ยายแก่นั่นหาเรื่องตายเองต่างหาก อยู่ดีไม่ว่าดี ออกมาเดินบนถนนในเวลามืดค่ำ แล้วใครจะไปมองเห็นหรอวะ เอ็ม ไม่รู้สึกผิดเลยแม้แต่น้อย ที่เขาเองเป็นคนแรกที่ชนยายตาย และเขาก็ไม่เชื่อเสียด้วยซ้ำ ว่าโลกของวิญญาณนั้นมีอยู่จริง กลับท้าทายอีกต่างหาก คืนนี้นายอยากจะไปที่ซอยนั่นอีกหรือเปล่าบอย ถ้านายคิดว่าวิญญาณมีจริง นายก็ต้องพาเราไปดูให้เห็นกับตา ว่าไง ไม่ไม่ เราไม่ไปดีกว่า หากนายอยากจะไป นายก็ไปคนเดียวเลยนะเอ็ม และในคืนวันนั้นก็ได้มีกลุ่มวัยรุ่น นัดหมายรวมตัวกันที่เดิม ทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และเอ็มเองก็จะไปเข้าร่วมด้วยในคืนนี้ ไอ้บอยมันขี้ขลาดตาขาว ไปคนเดียวก็ได้วะ ในขณะนั้นเอ็มก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์คู่ใจ ออกไปที่ซอยเปี่ยวนั้น โดยที่เขาไม่รู้สึกกลัวเลยแม้แต่น้อย ในระหว่างที่เอ็มขับรถออกไปถึงปากซอย เขาก็รู้สึกว่า ระยะทางที่เขาขับรถมา ทำไมยังไม่ถึงสักที ปกติในเวลานี้ เขาต้องไปถึงที่จุดนัดหมายแล้ว เอ็มก็ขับรถตรงไปเรื่อยๆ อะไรวะเนี่ย ทำไมดูเหมือนมันไกลจัง ป่านนี้ยังไม่ถึงเลย เราก็มาถูกทางแล้วนา ในขณะนั้น เอ็ม ก็ได้ขับรถวนไปมาที่เดิม โดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยว่า เขากำลังถูกผีเล่นงานอยู่ เขาขับรถวนกลับไปกลับมาอยู่แบบนั้นหลายรอบ จนกระทั่งในตอนนั้นก็เป็นเวลากลางดึกแล้ว เอ็มก็ได้ขับรถไปถึงที่จุดนัดหมาย แต่พอไปถึงกลับไม่เห็นใครเลย ทำไมไม่เห็นมีใครอยู่ที่นี่เลยนี่ ไปไหนกันหมด ในเวลานั้นทุกคนที่นัดหมายรวมตัวกัน ต่างก็พากันกลับบ้านกันหมดแล้ว เพราะนี่ก็ดึกมากแล้ว ขณะนั้น เอ็ม ก็มองดูเวลาจึงได้รู้ว่า เขามาที่จุดนี้ช้าเกินไป และนั่นก็ทำให้เอ็มรู้สึกแปลกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น จากนั้นเอ็มก็รีบขับรถกลับบ้าน ในระหว่างทางเขาก็เริ่มรับรู้ถึงบรรยากาศที่แสนจะเยือกเย็น และความเปี่ยวของถนนเส้นนี้ ในขณะนั้นเอ็มก็เผลอเหลือบสายตาไปมองที่กระจกหลัง ปรากฏว่า เห็นยายคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ริมถนน เมื่อมองดูดีๆ เอ็มก็จำได้ว่า นั่นคือยาย คนที่เขาได้ขับรถชน และทันใดนั้น ยายก็วิ่งด้วยความเร็วเท่ากับความเร็วที่เขากำลังขับรถอยู่ และยายก็โผล่หน้ามาใกล้ๆ พร้อมกับพูดด้วยเสียงที่กำลังโกรธแค้น เอ็งขับรถชนข้า เอ็งขับรถชนข้าทำไม ข้าจะทำให้เอ็งเป็นเหมือนกับข้า ในขณะนั้นเอ็มก็ได้ยินเสียงของยายดังอย่างต่อเนื่อง และเอ็มก็พยายามไม่มองหน้ายาย ทำเป็นเหมือนไม่สนใจ ทันใดนั้น ทางข้างหน้าก็มีแสงสว่างเจิดจ้าออกมา ในใจเอ็มตอนนั้นก็คิดว่า ตนเองกำลังจะหนีออกมาจากซอยนั้นได้แล้ว แต่นั่นก็ทำให้เอ็มคิดผิด แท้จริงแล้วแสงนั่นมันคือแสงของรถบรรทุกที่กำลังวิ่งสวนทางมา และในขณะนั้นเอ็มก็ถูกรถบรรทุกชนเข้าอย่างจัง ร่างกระเด็นออกไปไกล จนกระทั่งตอนเช้า ก็มีชาวบ้านออกมาเห็นเอ็มกำลังนอนทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวด แขนหักไปหนึ่งข้าง แต่ก็ยังโชคดีที่เอ็มยังมีชีวิตอยู่ แต่นั่นก็เป็นเพราะว่า ผียายแกยังไม่ต้องการให้เอ็มต้องตาย เพียงแต่ต้องการให้เอ็มสำนึกผิด และให้ได้รับบทเรียนในสิ่งที่เขาทำ และหลังจากนั้นมา กลุ่มวัยรุ่นก็มักจะถูกผียายหลอกหลอนอยู่บ่อยครั้ง หากใครมีสติในเวลาที่ถูกผียายหลอก คนนั้นก็จะรอด แต่หากคนไหนสติแตก ก็จะถึงขั้นเสียชีวิตกันเลย หลังจากนั้นมากลุ่มวัยรุ่นต่างก็พากันเรียกผียายว่า ผียายสปีด เพราะแกจะวิ่งตามไล่ล่ารถทุกคันที่ทำให้แกต้องตาย ถึงแม้ว่ารถจะมีความเร็วมากเท่าไหร่ ยายสปีดก็จะวิ่งทันทุกคัน และเรื่องนี้ก็จบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ